ว้าว ว้าว คุณผึ้งดูท่าทางจะกำลังยุ่ง นั่นก็เหมือนกัน นั่นก็ด้วย ทุกตัวยุ่งกันหมดเลย เอ๊ะ ยกเว้นตัวนั้น ผึ้งพวกนั้นกำลังวุ่นกับการทำน้ำผึ้ง ฉันสงสัยจังว่าผึ้งทำน้ำผึ้งได้ยังไง ใช่ เข้าไปในรังผึ้งกันเถอะ ฉันต้องมีปีก แล้วก็แขนขุด
ยืนยัน ปีก แขนขุด
เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว ตอนนี้เราต้องทำตัวเหมือนผึ้งและเล็กเหมือนผึ้งด้วย ย่อส่วนแล้วนะ ใช่เลยแท็บผึ้งแหย่ลิ้นเข้าไปในดอกไม้ สวัสดีครับ ผมชื่อ Blippi นี่คือแท็บผมสงสัยว่าคุณทำน้ำผึ้งได้ยังไงครับ
สวัสดี Blippi ฉันชื่อ Bijon ที่นี่คือแหล่งของน้ำผึ้งเลยล่ะ <laughs> อ้อฉันใช้ลิ้นของฉันดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ชาวผึ้งเริ่มต้นการทำน้ำผึ้งแบบนี้ เอาละได้เวลาบินไปที่รังผึ้งกัน ตามฉันมาเลย คงรู้นะว่ามีผึ้งทำงานอยู่มากมาย โรงงานน้ำผึ้งดีๆนี่เอง
คุณ Bijon ทุกตัวกำลังเคี้ยวน้ำหวานกันอยู่เหรอครับ
<laughs> ใช่จ้ะ เคี้ยวให้ทั่วทำแบบนี้ทุกตัว น้ำผึ้งนั้นจะต้องเหนียว พวกเราก็เลยต้องเคี้ยว <laughs> ฉันพูดคล้องจองอีกแล้ว
<laughs> แล้วเมื่อคุณเคี้ยวแล้วก็จะได้น้ำผึ้งงั้นเหรอครับ
เปล่าจ้ะยังมีอีกขั้นตอน เมื่อเคี้ยวแล้ว ก็กลืนลงท้อง เมื่อน้ำหวานอยู่ในท้องก็จะกลายเป็นน้ำผึ้งแล้วเราก็เอาไปใส่ในรวงผึ้ง
รวงผึ้งเหรอครับ
ใช่จ้ะเราเก็บน้ำผึ้งไว้ในรวงผึ้ง
ฉันอยากลองชิมน้ำผึ้งสักหน่อย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
แย่เลย การกระพือปีกจะช่วยให้น้ำผึ้งเหนียวแม้ว่ามันดูตลกทีเดียว <laughs> คล้องจองอีกแล้ว
ว้าว ใช่แล้วแท็บฉันได้คำตอบสำหรับคำถามของฉันแล้ว พวกผึ้งทำน้ำผึ้งได้ยังไง ผึ้งจะดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ เคี้ยว เก็บเอาไว้ในท้อง จากนั้นใส่น้ำผึ้งไว้ในรวงผึ้ง แล้วกระพือปีกใส่น้ำผึ้ง อัปโหลดคำตอบเลยแท็บ ลาก่อนครับคุณ Bijon ผมพึ่งคุณได้จริงๆครับ
<laughs> บายบาย
เยี่ยมเลย